กระแสของการปล่อยวางดูแบบปล่อยวางดูสัมมัญญาแบบปล่อยวางสบายๆเนี่ยนะมันดีจริงๆนะไอการปรุงแต่งเนี่ยมันไม่แสดงออกแต่ไม่ได้หมายความว่าหมดกิเลส นะมันเป็นสุขัยปัสสโกค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขาไม่เน้นเรื่องการฌานสมาธิ นะ เรื่องเจ้าเข้าทรงอะไรแต่มีอะไรนี่เขาเรียกว่า โจมตีหมด แต่ของเราเนี่ยดันเป็นว่า เกิดการปรุงแต่งเหมือนกับมีร่างแฝงภายใน ครูบาอาจารย์ก็โจมตีเราเลยนะ บอกว่าไอ้สภาวะ ใจเต้นหรือความเกิดดับของจิตเนี่ยมันไม่มีอะเราก็บอกมีเนี่ยชัดเลย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะอุปนิสัยเดิมเราเคยฝึกวิชาต่างๆเคยฝึกเจริญสัมมาอรหังแบบธรรมกายหรือว่าเจริญแบบพุทโธ นะสายหลวงปู่มั่นสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำมามันก็เลยมีอัตตา พอมีอัตตาตัวเนี้ย นะ พอเราจะมาเจริญสติสัมปชัญญะปุ๊บเนี่ย เราก็รวมสติตามวิชาต่างๆที่เราได้ศึกษามา ใช้สัมปชัญญะ คราวนี้ไอ้อัตตามันแสดงออกมา ปุ๊บเนี่ยเรามีสัมปชัญญะเข้าไปทลายอัตตาเขาเรียกว่าปล่อยวางส่งคืนสลัดคืน อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกว่าในการยกเท้าเนี่ยนะครูบาอาจารย์สอนให้ยกแบบวูบหนึ่งใต้ฝ่าเท้าหรือมีความเสียวความรู้สึกในการเสือกไปแล้ววางลงวูบหนึ่งเท้ากระทบพื้นเนี่ย แต่เรากำหนดแล้วมันฟุ้งซ่านไปทางโน้นทางนี้มันเอาไม่อยู่เราก็ต้องกำหนดเป็นจุด หรือนั่งกำไม้กำมือนับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งเนี่ยไอตัวนับหนึ่งเนี่ยความรู้สึกตัวนั้นเป็นตัวทลาย อัตตา แต่การที่เรากำหนดเห็นมือเคลื่อนไหวเนี่ยนะมีสติที่มือเคลื่อนไหวมันเป็นอัตตา จะถึงได้บอกว่ากายเคลื่อนไหวใจคิดนึกเนี่ยมันเป็นอัตตา แต่พอเรามีความรู้สึกเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะ มันเข้าไปทลายอัตตาสลายอัตตาตัวนั้น เมื่อสลายได้สำเร็จนั้นก็เราก็จะเห็น นะการที่เรียกว่า รูป ดับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็พลอยดับไปด้วย นี่คือสิ่งที่เรียกว่าประสบมาระหว่างการที่ว่าเพ่ง กับสบายสบาย ถึงจะปฏิบัติแบบสบายสบายมันก็เป็นวิธีการ ถามว่าไอ้การไปยืนชั่วโมงมันเป็นการปรุงแต่งมันก็ปรุงแต่งมันจำเป็นต้องปรุงแต่งนะ นั่งชั่วโมงเดินชั่วโมงนอนชั่วโมงหรือนั่งนอนยืนเดินก็ช่างอ่ะเอามารักษาศีลห้าเนี่ย มันก็จะต้องมารักษาศีลห้ามันเป็นการปรุงแต่งกันอ่ะ แล้วมานั่ง ทำสมาธิเนี่ยเป็นการปรุงแต่งทั้งนั้น เจริญวิปัสสนาเนี่ยเป็นการปรุงแต่งหมด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ผลแห่งการที่เราปฏิบัติเนี่ยเราปฏิบัติธรรมเนี่ยนะมันเป็นการย่นภพย่นชาตินะถ้าปฏิบัติถูกต้องตาม ที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนแล้วก็คือสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ โภชเนมัตตัญญุตาบริโภคแต่พอควรชาคริยานุโยคก็คือทำความเพียรไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยเนี่ย นะ เพราะว่าทางที่พระองค์สอนเนี่ยสอนว่ามีแค่ทุกข์กับความดับทุกข์สองอย่างแค่นั้นนั่นแหละ นะคราวนี้ถ้าเราสำรวมตาม ที่พระองค์ว่านี่ได้เราก็ไปได้นิพพาน แต่ถ้าตราบใดที่เราไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ถึงเราปฏิบัติเราวิทน้ำออกจากสระขนาดไหนน้ำมันก็รั่วเข้ามาอีก เหมือนกับคนที่มีเมถุนสังโยชน์เนี่ยปรารถนาเป็นเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย ดูเหมือนว่าจะทำจิตหลุดพ้นได้เหมือนก็จะเป็นพระอรหันต์ได้แต่ว่ามันความปรารถนามันยังไม่สิ้นเนี่ยมันมีเมถุนสังโยชน์ ปรารถนาเป็นเทพเจ้าองค์โน้นองค์นี้มันก็ยังไปเกิดอีก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ละเอียด เป็นเรื่องของเขาเรียกว่า อะไรวิสัยของพระพุทธเจ้าวิสัยของผู้ได้ฌานอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอจินไตย ถ้าตัดความปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าซะได้เอาแค่พ้นทุกข์แค่นั้นน่ะ แต่พ้นไปถึงที่สุดทุกข์แล้วมันก็ต้องตัดความปรารถนาตัดความปรารถนาแล้วก็เอาแค่พ้นทุกข์เนี่ยแล้วก็ พอดับความปรารถนาพ้นทุกข์ได้มันก็จิตใจมันก็แจ่มใสแล้ว ก็ใช้ได้แล้ว มันมีแค่ทุกข์กับความดับทุกข์แล้วก็พูดตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนแค่นั้นน่ะ มันเลยนั้นไปไม่ได้หรอก ถ้าเลยนั้นไปก็ต้องไปเป็นศาสดาเอง แล้วก็จะรับได้เกินพระพุทธเจ้ามาพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ ไม่แพ้ศาสดาองค์อื่นๆนะ